ไปจังไหนผู้สาวบิกกี้ถามหาเจ้าอยู่ไหม
ฮะ
สาวบิกกี้ถามหาเจ้าอยู่
สามีกีถามหากูพร้อม
ถูกต้องแล้ว
ถ้าท่านไปไปตอนนี้เลย
เฮ้ยเอาเรื่องผู้สาวมาตาตีตาล่างที่ไอ้ายโต
ก็กินกันสี่คนคนแล้ว
พลาบุญขึ้นสู่คำ บารมีประธรรม คำสอนสี่แต่เขาก่อน อันใหญ่ไม้หูปองคุณของพ่อแม่เลี้ยงถนอมตุ้มได้อุ่นสวง ใส่เนี่ยน้ำจึงได้หลวง ขั้นเป็นใหญ่ให้หวนกลับตอบแทนคุณผู้เอาหักเอิ้นว่าบุญคุณค่า บุญสิพา สร้างบ่มีโมยโต ตำ เจือเอาคำเพิ่นว่าเอา แรงเศร้า ให้ตาวอนเดโน โอ้ย นี่นะ ไปจังไหนไรเบียไปสี่คนบุญน่ะ
อันบ่อยากดอกไปรถมาใช้คันเดียวข้างหลังห้างของไอ้นี่นะ